และเมื่อเจ้าฟ้านเรนเสด็จมายังพระราชวังหลวง เจ้าฟ้ากุ้งที่ทรงแอบอยู่ที่พัทวาเนี่ยได้เอาพระแสงดาบฟันเจ้าฟ้านเรนครับแต่ไม่ถึงกับชีวิตครับคมดาบเนี่ยไปถูกแค่จีวรขาดเท่านั้นเอง เจ้าฟ้ากุ้งเห็นเช่นนั้นก็ตกพระทัยมากเลยครับรีบวิ่งหนีไปหลบในพระตำหนักของพระราชมารดาก็คือกรมหลวงอภัยนุชิตนั่นเองครับ หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับเจ้าฟ้านเรนก็เสด็จไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศตามปกติครับเมื่อพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเห็นจีวรที่ขาดจึงตรัสถามกับเจ้าฟ้านเรนว่าใครเป็นคนทำเจ้าฟ้านเรนเนี่ยทูลแค่ว่าเจ้าฟ้ากุ้งเป็นผู้กระทำแต่แค่หยอกเล่นกันเท่านั้นเมื่อเจ้าฟ้านเรนถวายพระพรลาออกมาแล้ว กรมหลวงอภัยนุชิตซึ่งเป็นแม่ของเจ้าฟ้ากุ้งนะครับก็รีบเสด็จเข้ามาทูลอ้อนวอนขอให้เจ้าฟ้านเรนทรงช่วยเหลือเจ้าฟ้านเรนเนี่ยก็แนะนำว่ามีทางเดียวที่จะรอดจากการลงพระราชอาญาครั้งนี้ได้นั่นก็คือล่มกาสาวพัสเท่านั้นครับ กรมหลวงอภัยนุชิตจึงทรง